สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ในทุกคืน
อืม
ที่มีพิธี
มีกิจ
การฝึก
ฝึก
วิชากิจกรรมฝึกวิชาของ
อืม ใช่ ลูกศิษย์
ลูกศิษย์นะคะ
อืม
ซึ่งช่วงนี้ ต้องพยายาม เตือนให้ตัวเองรู้ว่านี่คือข้างแรมข้างแรมข้างแรม
เออ
ข้างแรมก็จะมีการ
ใช่ใช่ เดี๋ยวนี้ต้องดูปฏิทินทั้งสองแบบนะ
ถูก
ปกติเราดูแต่วันที่ใช่ไหมเดี๋ยวนี้ที่ต้องดูว่าวันนี้วันอะไรด้วย
ใช่ แรมหรือข้างขึ้น
แรม ข้างคืนข้างแรมด้วยนะครับ
ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นวันข้างแรมอยู่แต่ว่าเป็นแรม
อ่ะ แรม แรม 12 ค่ำ
ค่ะ
นะ
อ่าฮะ
ก็พอเป็นข้างแรมเราก็จะฝึกวิชา
อืม
ในกลุ่มวิชาเมตตามหาเสน่ห์นะครับ
อืม
อาบน้ำมนต์ยาช้างผสมโขลงนะหรือว่าพญาเทครัว
เดือนหนึ่งเนี่ยจะมี
เพื่อ 3ครั้งหรือ 4 ครั้งแล้วแต่นะ
3-4 หนค่ะ ฝึกเพื่อ
ฝึกเพื่อให้เกิดเมตตามหาเสน่ห์แก่ตนเองนะครับ ก็ หัวหลักๆใหญ่ๆใจความก็จะมีอยู่3หัวข้อหรือ3เรื่องให้เราเลือกนะ
ค่ะ
แต่ทั้ง3เรื่องมันก็คือเรื่องเดียวกันนั่นแหละเรื่องคือความเมตตา
อ่า
นะแต่ว่าถ้าอาจารย์เขาแบ่งย่อยไปให้เวลาเราฝึกมันจะได้ เหมือนกับเข้มขังหรือว่าเน้นไปในทางด้านใดด้านหนึ่ง
อืม
อย่างด้านแรกเนี่ย ก็จะเน้นเป็นเมตตามหาเสน่ห์ทำให้คนรักคนชอบ คนเมตตา เรื่องที่ 2นะก็จะทำให้
อืม
สั่งคนได้ทำให้คนเชื่อฟังทำให้คนเคารพ เนี่ยอันนี้ก็สำคัญ
ค่ะ
นะส่วนท้ายเรื่องที่3ก็เป็นเรื่องขายของ ค้าขายดีมีกำไรนะแล้วก็มีลูกค้ามาชอบซื้อซ้ำเยอะๆซื้อซ้ำบ่อยๆ
อืม อือฮึ
ซื้อแบบไม่มีเหตุผล
ซื้อเพราะว่านี่ไงบอกเลยตรงๆชอบแม่ค้า
ชอบแม่ค้าใช่ใช่
ชอบพ่อค้า
ชอบพ่อค้า
ป๋าก็เป็นอยู่ประจำ
ใช่เหมือนแม่ค้าพระบันสวยสวย
ไหนจะแม่ค้าพระแม่ค้าพิซซ่า
แม่ค้าพิซซ่าด้วย
เออ
นะ
นะอยากกินเช้ากลางวันและเย็นเลยพิซซ่า
นี่จะกินพิซซ่าแทนข้าวแล้ว <laughs> อันนี้คือเสน่ห์นะ
<laughs>
เนี่ยแล้วก็ในนี้เวลาเรามาอาบเนี่ยสามหัวข้อที่ป๋าบอกก็คือเราก็เลือกเอาสักหนึ่งอย่างนะ
ค่ะ
แต่ว่าโดยพื้นฐานมันได้หมดอยู่แล้วได้เรื่องของเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์นี่แหละ
อืม ค่ะ อืมฮึ
นะครับก็หลายๆคนที่มาฝึกมาเรียนก็รายงานผลกลับมาก็โอเค
อืม ก็คือต้องเดินทางมาฝึกที่รีสอร์ทฮวงจุ้ยบ้านภูเขานะตัวเองจะเอาไปทำที่บ้านเนี่ยไม่ได้
มี ที่ ใช่ใช่ ใช่
เพราะว่าท่านอาจารย์ทำพิธีไว้ให้
ถูกต้อง
แล้วก็จะต้องเป็นการอาบน้ำมนต์นี้
ใช่
กลางหาวซึ่งอยู่ในชัยภูมิของหลักฮวงจุ้ยด้วย
ถูก
เพราะฉะนั้นต้องไม่มีเงื่อนไขว่าโอ้ไม่สะดวกที่จะออกมาอาบ
คือจริงๆอ่ะถ้าเรามองนะมันมีทางออกเสมอแล้วมันมีทางเลือกเสมอนะ
ค่ะ เดี๋ยวคือเราต้องไปหาวิธีทำให้ได้แหละถึงได้บอกว่าบางที อย่าสร้างเงื่อนไข
<laughs> เออ
ว่าทำไมมันถึงทำไม่ได้เพราะไอ้นี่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  อย่างที่ป๋าพูดประจำอยู่แล้วสมมุติว่าคุณจะได้เงินล้านหนึ่งเนี่ยจะให้เงินล้านหนึ่งแต่คุณต้องเดินทางมาสมมุติเงี้ย
เออ มาเอา เออ
คุณไม่มีรถ
คุณก็ต้องหาวิธีมาจนได้แหละ
คุณมาให้ได้แน่ๆเอออย่างเงี้ย
ใช่ มาคุณให้ความสำคัญมาเนี่ยเขาถึงมีคำพูดเนี่ย ทำไม่ได้ หรือไม่อยากทำ
อืมอืม
นะบางคนชอบอ้างเหตุผลว่าทำไม่ได้เพราะนู่นเพราะนี่ไงเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันยากจนทำไม่ได้หรือคุณไม่อยากทำ
ค่ะ อ่ะเป็นอย่างนั้น
ส่วนใหญ่ก็ได้คำตอบนะ
อืม
การฝึกวิชาอาบน้ำมนต์เนี่ย เรา อาจจะทำให้มันดูง่ายนะ แต่จริงๆแล้วมันมีขั้นตอนเยอะตาโตเหมือนอย่างคราวที่แล้วที่ตาโตแจกน้ำมนต์ไป ที่มีวิธีการที่จะอาบจำได้ไหม
เนี่ยล่าสุดใช่ไหมก็คือ
หมากหานปองเนี่ย นะ
คือแก้สิ่งที่เป็นอัปมงคลชีวิตตกอับทำอะไรไม่ขึ้น
เออ
แย่ไปหมดเลย
เออ เออ สมมุติถ้าอย่างเงี้ย เงื่อนไขน้ำที่จะอาบแล้วดีที่สุด ให้น้ำมนต์นี้มีฤทธิ์มากที่สุดนะคือเขาต้องใช้น้ำ7บ่อ
อืม หรือ
หรือ
น้ำเจ็ดท่า
7ท่า
เนี่ยเวลาที่เขากำหนดงี้ทีนี้พอมีเงื่อนไขว่าต้องไปเอาน้ำที่จะมาเหมือนกับเป็นตัวผสม
อืม
ให้น้ำมนต์เทน้ำมนต์ลงไปแล้วใช้อาบ
อืม
อ่ะ ต่อว่าจะต้องไปเอาน้ำ
เนี่ย
นั้นมาจาก
จากบ่อน้ำ7 บ่อน้ำ
หรือ ก็ต้องเป็นบ่อน้ำไง
ใช่
บ่อน้ำคือ
ก็บ่อที่เป็นบ่อน้ำอ่ะบ่อน้ำโบราณอย่างเงี้ยบ่อน้ำที่ขังไว้ในบ่อแล้วก็ตักมาใช่
อ่ะ น้ำนิ่งน้ำที่มันอยู่ในบ่อ ของคุณจ้ะอือฮึ
อันนั้นคือ7บ่อ
ถ้าคุณเลือกที่จะไปเอาเจ็ดบ่อ
ใช้ 7 บ่อแต่ถ้าคุณเลือก7ท่ามันก็จะต้องเป็นน้ำที่ไปตักมาจาก7ท่า
ถ้าน้ำที่มันมีน้ำไหล
ถูกถูก
มีการสัญจรทางน้ำได้น้ำสะอาดแล้วก็ลงไปในท่าที่มันจะต้องเหมือนมีบันไดลงไปจ้ะ
ท่าที่เหลือมัน นั่นก็ตักไม่ใช่เอาแบบน้ำ3บ่อรวมกับอีก4ท่า
อืม
อย่างนี้ไม่ได้ ถ้าน้ำบ่อไม่ยุ่งกับน้ำคลองไง
เออ
มันไม่เหมือนกัน
คืองี้ขอสอนภาษาไทยวันละคำ
หรือ
คำว่าหรือคือเลือกเอาแต่ถ้าคำว่าและ
และ ก็คือเอาทั้งสองอย่างเลย
เออเอาปนกันได้ถ้าคำว่าและ
ได้ นั่นแหละ
อืม
นะต้องเข้าใจเนี่ยแล้วบางครั้งที่เราทำแล้วมันดูเหมือนง่ายที่รีสอร์ทเนี่ยนะเพราะว่าท่านอาจารย์เขาเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
อืม
เขาทำให้หมดแล้ว
ค่ะ
อะไรที่จำเป็นต้องใส่อะไรจำเป็นต้องใช้เนี่ยท่านอาจารย์เขาเตรียมให้เราเราไม่ต้องไปขวนขวายหาเอาเอง
ขอยกตัวอย่างอีกเรื่องได้ไหม
ได้
เรื่องน้ำที่ท่านอาจารย์ให้มาทำน้ำฮวงจุ้ยนี่แหละ
อืม
ก็คือที่ท่านอาจารย์บอกว่าให้ มีสูตร
อืม
มี ลูกศิษย์ เขาก็จะสงสัยถามคำถามแต่ตอนรุ่นเราอ่ะไม่ถาม
อืม
อาจารย์บอกว่าให้ไปทำหาน้ำมาเพื่อที่จะเอามาผสมกันแล้วทำให้เกิดเป็นน้ำหยางน้ำแห่งความรุ่งเรืองคือจะต้องไปหา
อืม อืม
น้ำดื่มเนี่ยแหละป๋าหรือน้ำจากธนาคารกี่ธนาคาร
อืม โอเค ถ้า7ก็ได้9ก็ได้แล้วแต่เรา
อ่ะ ค่ะทีเนี้ยที่มีเคยมีคำถามว่าถ้าอย่างนั้นเอาจากสาขานี้และสาขานี้ได้ไหมสมมติเป็นธนาคารกรุงเทพสาขานี้กับธนาคารกรุงเทพสาขานู้นแล้วก็ยังมีธนาคารกรุงเทพสาขานั้น เท่ากับว่าไปได้มา3ธนาคาร
ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดนะ
นั่นก็ไม่ผิดเพราะว่าอยู่คนละที่ใช่แต่ถ้าพวกเราเนี่ย
มันคือธนาคารถูกใช่ เราก็จะเลือกธนาคารที่มันไม่ซ้ำกัน
ถูกเพราะว่าเราจะได้ดูหูเป็นเจ้าของธนาคารกรุงเทพเป็นเจ้าของธนาคารกรุงไทยเป็นเจ้าของธนาคารกรุงศรีเป็นเจ้าของธนาคารออมสินเอาอีกแล้วเป็นเจ้าของธนาคาร
อ่ะ เออเนี่ย ใช่ ธนชาติ
ไทยพาณิชย์แล้วก็ของธนาคารธนชาตแล้วก็ของธนาคาร
อ่า กิมเองก็มีเยอะมีหลายแบงค์เยอะแยะมาก
เยอะมากเราก็ต้องอยากได้จาก
ก็นั่นดิแทนที่เราจะเอาแบงค์เดียวใช่ไหมนี่เรามีหลายหลายแบงค์ไม่ดีกว่าเหรอ
เหมือนกับเราเป็นเจ้าของกิจการมีหลายสาขาแต่เป็นเจ้าของหลายกิจการละโหไหนมันรวยกว่ากันเนี่ย
ถูก ใช่เนี่ยคือ
อ่ะอย่างเงี้ย
แล้วแต่นะ
อ่ะจ้ะ
<laughs> อันนี้คือแล้วแต่คิดแล้วแต่คิด
คืออาจารย์สอนบอกมาแค่นี้ที่เหลือสิทธิ์เนี่ยก็คือจะต้องจริงๆแล้วเนี่ยการคนเราจะทำฮวงจุ้ยสำเร็จหรือไม่สำเร็จอย่างหนึ่งเนี่ยอยู่ที่มุมมองของการคิดด้วย
เราก็ใช่เราก็ ใช่
บางคนคิดมากหรือบางคนคิดไม่ออกอันนี้ก็เป็นวาสนาของแต่ละคนอีกอยู่ดีละป๋ามาจ้ะ
อืม อืมอืม แต่ส่วนใหญ่ป๋าจะบอกว่าเขาชอบคิดเข้าข้างตัวเอง
ก็ทุกคนส่วนใหญ่ที่มันตัวเองจะสะดวกไง
ใช่ไหม เออ เราต้องอย่าลืมว่าป๋าบอกย้ำเสมอว่าเราต้องมอง คิดในความเป็นจริงก่อนแล้วมันถึงจะได้
อือฮึ ค่ะ
นะอ่ะอันนี้เรามาคุยกันเรื่องอื่นต่อไป
อืม อ่ะ
นะทีนี้น้ำมนต์ก็จะมีฤกษ์ในการอาบนะครับน้ำมนต์ ที่อาบที่รีสอร์ทมหาเสน่ห์เนี่ยนะครับ
มหาเสน่ห์ ดึกสักหน่อย
นะครับช้างผสมโขลงเนี่ยพญาเทครัวเนี่ยเขาจะอาบกันตอนประมาณ4 ทุ่ม
ยิ่งดึกยิ่งดี
ยิ่งดึกยิ่งดีก็คืนป๋าอาบเที่ยงคืน
เหรอ
คราวที่แล้วป๋าอาบเที่ยงคืน
เหรอ
เออแก้ผ้าอาบ
โอ้ มีเสน่ห์เลย
ใช่มีเสน่ห์เลยแก้ผ้าอาบแมลงยังตอมโดนแมงต่อยด้วย
เป็นที่รักของ
เออไปเทแมลงผึ้งต่อยป๋าเลย
จ้ะเห็นไหมดูมันหวานไงเห็นไหมพึ่งเลยมา
เออหรือมันเค็ม
ไม่ก็ดูรู้สึกดีอยากเข้าใกล้แต่พอดีว่าอันนี้เหรอ
<laughs> เหม็น เออ
ทิ้ง เหล็กในไว้ซะเลยแต่ก็คือถือว่ารักนะอุตส่าห์มาหา
เออ เออมาหาใช่
จ้ะ อ่ะ
นะ ก็เนี่ยครับเขาจะเตรียมไว้ให้หมดแล้วนะครับเราก็มาอาบตามฤกษ์ยามที่เขากำหนดให้ตอน4 ทุ่มนะครับ
ค่ะมาทีนี้วันนี้ก็มีผู้โชคดีเหมือนเดิมนะท่านอาจารย์มอบตะกรุดโทน
เออ ใช่ใช่ใช่ อ่ะ
ไว้ให้
นะ
อาจารย์
ก็นี่ตะกรุดโทนอาจารย์มานะไม่ต้องดูแล้วกันเห็นแล้วอ่ะ
อืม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 
นะครับสำหรับผู้โชคดีนะวันนี้ก็ลุ้นรางวัลกัน
อืม
นะครับเป็นตะกรุดโทนเนี่ยโดยปกติความหมายของตะกรุดโทนเนี่ยคือส่วนใหญ่จะเป็นพุทธคุณ108คือใช้ได้ทุกด้านแล้วแต่เราจะใช้นะครับ
ค่ะ
อันนี้ท่านอาจารย์ก็กำหนดไว้ให้มีบทสวดเรียบร้อยนะ
อืม
อ่ะง่ายๆถ้าจะใช้ในการต่อสู้ในการช่วงชิงแข่งขันให้เอาไว้ข้างหน้า นะ
พันไว้
ถ้าจะใช้ในการหลบหลีกเลี่ยงไม่อยากเจอไม่อยากปะทะด้วยหนีไปนะใช้ด้านหลัง ถ้าจะไปติดต่อคนที่เราติดต่อด้วยเป็นผู้ชายเราจะไปเข้าหาผู้ชายเราจะไปคุยธุระอะไรเงี้ยที่คนที่เราคุยด้วยเป็นผู้ชายเอาไว้ขวามือ นะแล้วก็คนที่เราจะติดต่อคนที่เราจะคุยด้วยเนี่ยเรื่องที่เราจะไปคุยเป็นผู้หญิงเนี่ยเราก็เอาไว้ซ้ายมือ
จะสังเกตดูว่าตาโตจะใช้ วนตามเข็มนาฬิกาเท่านั้น
วนตามเข็มนาฬิกาใช่ใช่เหมือนทักษิณานั่นแหละเราไม่วนย้อนกลับมาวนย้อนกลับมาเป็นอัปมงคล
อือฮึ ค่ะ โอเค อือฮึ
นะอันนี้ก็เนี่ยมีให้เรียบร้อยใส่หลอดใส่อะไรให้เรียบร้อยละก็เอาไปผูกใช้ติดตัวไว้
ค่ะ
นะครับ
อืม
อ่ะเรามาดูกันว่าใครเป็นผู้โชคดีวันนี้นะ
อ้าวจัดมาสิ ป่าต้องไปโชว์หน้าจอเลย
อ่ะเดี๋ยวป่าลุกไป นี่นะ เตรียมพร้อม
พร้อม
โอ้โหเสียงมันโคตรมันเลย เอ้ย
ทำ
โอ้21
21เป็นผู้โชคดีวันนี้
เป็นผู้โชคดีวันนี้
ค่ะอ่ะก็มารับที่
น
น้อ้งที่เขาดูแลอยู่นะเพราะวันนี้จริงๆแล้วคุณก็มารับช่วงที่อาบน้ำมนต์ก็ได้
อง ใช่ใช่ ใช่ นะโอเค
เดี๋ยวพนักงานน้องพนักงานเตรียมไว้ให้นะคะทีนี้
มีรางวัล
ต่อมา
ต่อมา
รางวัลของป๋า
รางวัลของป๋าก่อน
ค่ะ
หลังจากแจกไปคราวที่แล้ว
เป็นไงฮือฮา
ฮือฮานะเขาก็อยากได้กัน
เออ จ้ะ
แต่จะให้มันน้อยหน้าก็ไม่ได้อีกต้องเลือกให้มันสุดขึ้นไปอีก
มาคราวที่แล้วปลาเนี่ย
ใช่คราวนี้ก็เลยเป็นปู
คราวนี้ปู ค่ะ
นะเคล็ดปูในทางฮวงจุ้ยเนี่ยมันคือห่วยใช้
อืม
นะห่วยใช้นี่ก็คือเกี่ยวกับเรื่องโชคสิ่งเสี่ยงนะ
ค่ะ
อันนี้ก็จะทำให้เราสมปรารถนาแต่ว่าความหมายที่ภาพเนี่ยเขาเขียนไว้ดีมากนะตาโตลองอ่านดิ
ค่ะ เขาเขียนไว้ว่าขอให้ได้ในสิ่งที่ปรารถนาอันสูงสุด สงวนและประจุพลังโดยอาจารย์ นี่
นะ
แสดงว่า
ได้ในสิ่งที่ปรารถนาสูงสุดนะ
สูงสุดน่ะ
แล้วโดยเฉพาะ
อะไร อ่าฮะ
เกี่ยวกับเรื่องเสี่ยงโชคเพราะว่าอันนี้เป็นปู
อยากจะถูกกันจังเนี่ย
เนี่ยนะ อ่ะเราก็มาดูว่าวันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดี
เอออ่ะเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยว นะเอาใหม่นะพร้อมพร้อม
ดูท่าทางป่าจะชอบนะเนี่ย
มาชอบมากเลย โอ้โหเลขตัวเดียวเบอร์ 3
อ้าว เอา3ไปมั่งแล้วฮะเดี๋ยวนี้
ไม่แน่เขารู้แนวแล้วไงเขาอาจจะมาเช็คอินช้าๆกันแหละ นะอ่ะต่อไปของตาโต
เออ ของตาโตเองก็คือจริงๆแล้วท่านอาจารย์เคยแจกเป็น
มีอะไรให้
พวงน่าจะใช้ว่าเป็นพวงกุญแจนั่นแหละแต่ก็คือเหรียญ 5จักรพรรดิขนาดย่อยขนาดย่อม
เอ้ ยขนาดจิ๋ว
ขนาดจิ๋วแบบนี้
อันนี้เขาเรียกพกพานะ
แบบพกพา
ใช่สำหรับคนที่ยังไม่มีเนี่ยนะ
อืม
หรือยังไม่พร้อมที่จะมีอุติเฉียนเนี่ย
ค่ะ
อันนี้ก็เอาแก้ขัดได้นะแก้ขัดได้ไปก่อนนะ
อืม บางคนเนี่ยเขาเอาไปคล้องกับโทรศัพท์
โทรศัพท์
หรือไม่งั้นก็เขาเรียกซิปปลายกระเป๋าอ่ะ
ไปกระเป๋าน่ารักมาก
เอ อเนี่ย
นี่ป๋าเอาไว้ทำอะไรป่ะ
ป๋าทำไร
ป๋าเอาไปแปะหัวเตียง
เออก็ใช้ได้
ฝั่งมังกร
ฝั่งซ้ายมือ
คือเวลาเรายืนอยู่ปลายเตียงมองเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
ปลายเตียงหัวเตียงทางฝั่งซ้ายมือเราเนี่ย
อืม
นะตรงนั้นแหละคือมุมโชค
ค่ะ
เหมือนกับเราอยากมีโชคเนี่ยเอาไปแปะ
แขวนไว้
แขวนไว้
เออฮะ
แล้วก็จะทำให้เราเกิดโชคได้ง่ายถ้าไม่มีเหรียญ5แบบนี้นะ
อืม
อันนี้ทุกคนสามารถทำได้ก็ไปมาเช่าเหรียญ3ไปแขวน
ค่ะ
เหรียญ3แปลว่าเกิดความเป็นมงคล
อืม อืม
นะเกิดโชคขึ้นมา
ค่ะ
ก็จะได้โชคเมื่อคืนนี้ตื่นมาปุ๊บจาก
อ่า
100,000 กลายเป็น 400,000
ป๋าเล่นเขาเรียกอะไร
บิต
บิตคอยเหรอ
เล่นคริปโต
โอ้เนี่ยบอกได้เฉยเลย จากตอนแรกลงทุนเท่าไหร่
100,000
แล้วตอนตื่นขึ้นมาได้
400,000
400,000
ตกใจ
งงดิมันผิดหรือเปล่ามัน error หรือไม่
งงดิ มันผิดหรือเปล่าไม่รู้ไปดูมา
ปรากฏว่าเรื่องจริง
ใช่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 
เช้าขึ้นมาพอเช็คว่าจริงแน่นอนแล้ว
จริงแน่นอน
รีบขายเลย
รีบขาย
<laughs> นี่แหละนี่เป็นคนมีโชคโชคดีโชคดีอ่ะทีนี้
โชคดีใช่ใช่ นะ
มาสิจ๊ะ
อ่ะตาโตไป
เอาตาโตมั่งอ่ะอันนี้เป็นอันนี้นะคะ โห พร้อม ตืดตืดตืด
มือ
18
18นะของตาโตได้ 18ก็ยินดีกับผู้โชคดีทุกท่านด้วยนะครับก็อย่างที่บอกนะ
โอ้ ค่ะ อืม
ของเหล่านี้เราเอามาแบ่งปัน
อืมค่ะ
มันเป็นของที่เราได้รับจากการแจกจากท่านอาจารย์มาเราก็เลยอยากจะ มีแล้วก็ เผื่อแผ่เพราะว่าช่วงนี้เราปิดเรียนไม่ได้เรียนนะ
จ้ะ
อาจารย์ก็ไม่ได้แจกอะไรให้พวกเรานะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคืออย่าง สิ่งที่อาจารย์เตรียมจะแจกก็ไม่ได้แจกก็เลยทำให้เราเนี่ยพลาดโอกาสไปเยอะ แต่ว่าไม่เป็นไรอย่าน้อยใจเพราะว่าปีใหม่นี้อาจารย์จัดงานให้อย่างยิ่งใหญ่แล้วก็คุ้มค่านะ3
ก็
วันเลยเต็มๆเราก็มารับพลังแล้วกันนะครับถ้า
อืม อือฮึ
แนะนำว่าเป็นลูกศิษย์อาจารย์ไม่ควรพลาด
อืมแล้วก็ส่วนเรื่องของการสอบถามเข้ามาว่าเมื่อไหร่โรงเรียนจะได้เปิดก็รอไปก่อนนะถ้าเปิดเมื่อไหร่ก็จะประกาศเมื่อนั้นซึ่งเนี่ยอย่างที่บอกว่าของแจกเนี่ยท่านอาจารย์พอโรงเรียนเปิดแล้วก็มีแจกแทบทุกสัปดาห์แหละ
ใช่ใช่ ใช่
ทุกวันนี้ก็เอาแบ่งจากพวกเราไปก่อน 2คนแล้วเดี๋ยวพอโรงเรียนเปิดเราเองก็จะไปถอนคืนด้วยถอนทุนคืน
ใช่แบ่งมาก่อนนะ ใช่ใช่ใช่ช่วยทีนึงนะ
ค่ะมาเรื่องวิชาการบ้าง ต่อเนื่องจากในวันแรม9ค่ำ
ของตาโตมีเรื่องต่อเนื่องใช่ไหม
ที่ของตาโตอ่ะบอกว่าวันนั้นพูดถึงจะหาคู่แท้
คู่แท้
อันนี้จะมีคนเข้ามาให้เลือกมากกว่าอันที่แล้วเพราะอันที่แล้ว
คือได้คู่แท้อ่ะแล้ว
มันจะคัดกรองเป็นคู่แท้
คราวนี้คู่เทียม
แต่ถ้าอันเนี้ย จะบอกว่าบางทีคนก็อาจจะเจอไปเลยแต่คุณต้องเลือกเอง
ใช่
คือคู่แท้เนี่ย
มีมาให้เลือกนะแล้วก็คุณอยากได้แบบไหนก็เลือกเอา
ใช่ คือคู่แท้เนี่ยถามว่าจะต้องมีไหมมันมีบุญเสมอกันในชาตินี้แต่
เออเออเออ
คือคุณอาจจะไม่ชอบแต่มันจำเป็นก็คือพอเสร็จแล้วโอเคต่างคนต่างตกหลุมรักแหละแต่มันไม่ใช่สเปคเอาว่าง่ายๆ
ใช่ อ่ะ เออเออเออ
แต่อันเนี้ยไอสิ่งที่จะทำเนี่ยคือคุณสามารถเลือกได้เองตามสเปคเลย
อืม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 กำหนดได้
จะ กำหนดได้อยาก
สูงขาวตี๋มีซิกแพค
หรือจะสูงยาวเข่าดี
ฮะ
ฮะ
อ้วนอ้วนหัวร้านลงพุงงี้
โอ้โห
อันนี้สเปค
มันคือสเปคใคร
สเปคเทพ
มันคือสเปคของเมียป๋านะเนี่ย อ่ะเพราะฉะนั้นคืออันนี้จะมีตัวให้เลือกเพราะว่าจะเป็นคนที่เข้ามาตามสเปคมากกว่า
<laughs> เออ
แต่ไอคนที่เข้ามาตามสเปคจะดีหรือเลวอะไรงั้นไปเผชิญเอาเอง
เออเออเออตามยถากรรม
วิธีการนี้ตาโตก็เคยบอกแล้วว่ามันก็ต้องทำอีก49วันเหมือนกัน
เออ เอา
แต่อันเนี้ยมันแรง
อืมอืม
มันต้องใช้ความเพียรพยายาม
อืม
คือคุณต้องไปหา อ่างใส
อืม
อ่างแก้วใส
อืม
ใสๆจะใบใหญ่ควรที่จะไปใบใหญ่แหละเพราะว่าเดี๋ยวดูขั้นตอนแล้วจะรู้ว่ามันควรที่จะใช้ใบใหญ่สักหน่อย
อืม อืมอืม
ปุ๊บเรียบร้อยคุณก็จะต้องไปหาหินน้ำอ่ะ
อืม
หินขาวๆ
กลมๆอ่ะ
กลมๆจริงๆไปหาที่ร้านสวนตามร้านสวนไหนได้หมด
เยอะแยะเออเออ
ไม่ต้องซีเรียสเพราะว่าอันนี้เอามาทำเคสด้วยตัวเราเอง
เออ ใช่เดี๋ยวเออพูดถึงเรื่องนี้นะเรื่องมาทำเคสใช่ไหม
ล้าง ใช่
ห้ามมาขโมยที่รีสอร์ทนะ
ค่ะห้ามมาหยิบมาเด็ดนู่นนี่นี่นั่นต้นแว่นแก้วถ้าไม่
เคส เออ เออ คือของจริงๆอ่ะเราคุยกันเนี่ยเราคุยกันเหมือนกับเฮ้ยมันก็
ขอไม่ได้อนุญาต
ต้องไปแอบเอาอะไรเงี้ยจริงๆมันไม่ใช่นะมันต้องขออนุญาตเหมือนอย่างดินบ้านภูเขาเนี่ยเมื่อก่อนเราก็เคยพูดกันไปใช่ไหมแล้วก็ไปทำกันเองตอนหลังอาจารย์ก็เลยต้องมาทำเป็นของที่ระลึกให้นะของที่เขาเจ้าของเขารับรู้แล้วเนี่ยเอาไปได้นะแล้วก็แต่ว่าที่เขาไม่รับรู้เนี่ยมันก็เหมือนลักทรัพย์นะก็ไม่ควรละ
คือสมัยก่อนเวลาทุกคนไปเนี่ยไปหาบ้านเศรษฐีเศรษฐีไม่ใช่ว่าก็ไม่ได้มีคนเดียวก็ไปเอาหยิบมาโดยที่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แค่บอกขอนะได้
อืม เออ เออเออ เออ เออ
ทีนี้ทุกคนก็มองท่านอาจารย์เป็นเศรษฐีแต่อย่าลืมว่าท่านอาจารย์มีลูกศิษย์เนี่ย
เยอะเป็นหมื่นอ่ะเออมาถกกันจนแว่นแก้วนี่จริงๆอ่ะไอ้นั่นก็แย่แล้วนะไอ้เจอแย่กว่าคือที่ห้องอาหารฟลามิงโก้เขาเอาใส่ไว้
เป็น ไม่ได้
สวยๆเออ
หยิบของเขาไป
อ้าว
เป็นซูเนียร์
ดีไม่ต้องไปถอนไง
ของที่ระทึก
ถอนมาให้เรียบร้อยแล้ว
หยิบจากนั้นไปเลย
หยิบไปเลย
จ้ะ
ดีๆไม่สวยหยิบเอาแก้วเข้าไปด้วย
เดี๋ยวนี้เขาเลยไม่มีตั้งแทบจะไม่มีตั้งเลยหายไปหมด
<laughs> เออ ก็ว่าทำไมหายไปไหนหมดนะอย่าไปทำไม่เอาเออ
ค่ะ ทีนี้
อ่ะกลับมาคุย
ได้อ่างใส
ได้หิน
ได้หิน
หินที่ไปหามาอ่ะโอเค
กลมมวลสีขาวทีนี้ในการทำพิธีคุณต้องมีการ หาดอกไม้
อืม
เน้นว่าเป็นดอกกุหลาบก็จะดีมาก
อ่ะกุหลาบ
เอาสีแดงเลย
อ่ะมันหอมสีแดงได้อ่ะ
ได้ไหม อ่ะเอาสีแดงเลย จะต้องใช้เนี่ย 9 ดอก
9 ดอกอ่ะ
ในขณะที่มันจะมีเทียนลอยน้ำด้วย
อ่าอ่า
อ่ะพอถึงวันที่ต้องทำจะเริ่มก็ดึกจะเดินเอาคุณต้องตั้งเวลานะสมมติว่าคุณคิดว่าคุณจะทำ ทุก3 ทุ่ม
อืม
คุณจะทำทุก2 ทุ่ม
อืม
คุณจะทำทุก4 ทุ่ม
อืม
เอาให้มันเป็นเวลาทุกวันไปให้ได้49 วัน
เออเพราะฉะนั้นต้องเคลียร์วางตารางให้ตัวเองดีๆนะ
ถูก
เออเอาดึกๆหน่อยก็ได้ไม่เป็นไรนะให้ใช้เวลาเดิม
จ้ะ
ทุกวัน
จ้ะ
โอเคอ่ะ
ก็เริ่ม เอาหินใส่ให้อยู่เป็นเศษ1/3ของไอ้อ่างแก้วนี้
อ่า
อ่างแก้วก็แบ่งเป็น3ส่วนส่วนล่างก็ใส่หิน
อ่า โอเค
เศษ1/3
อ่า
ต่อมาคือส่วนที่จะต้องขึ้นมาอีกเศษเป็นเศษ2/3ก็คือเป็นน้ำสะอาด
โอเค น้ำสะอาดโอเค
น้ำสะอาดที่สามารถใช้ในแต่ละวันเททิ้งได้แต่ละวันทีนี้ข้างบนที่เป็นอีกหนึ่งส่วนคุณก็ต้องใช้ดอกกุหลาบเนี่ยเอาเฉพาะแต่ดอก
โอเค อีกหนึ่งส่วน อ่า อ่า อ่า
ไม่ต้องมาถามนะว่าจะเด็ดหรือจะตัดหรืออะไรเอามาเป็นดอกๆแล้วก็เอามาลอยน้ำ
เออเออเออ อ่า อ่า
ปุ๊บจุดเทียน
ก็มี9ดอก
ควบคู่ไปด้วย
แล้วก็จุดเทียนเทียนต้องลอยน้ำด้วย
ใช่ เทียนก็ต้องลอยน้ำด้วย
สีอะไรไหม
ไม่จำเป็น
โอเค
แต่ว่าส่วนใหญ่ก็ใช้สีขาวก็ได้
สีขาว
อยากใช้สีแดง
สีแดงก็ได้
สีชมพูก็ได้
ได้แต่ว่ามันต้องลอยน้ำได้ใช่ไหมเทียนเนี้ย
ก็เดี๋ยวนี้มันมีขายไงไอ้ที่มันเป็นไอ้เทียนที่มัน
ดอกดอก
ที่มันเป็นเหมือนกับเขาใส่ไว้ในถ้วยสังกะสีอะ
เออมันลอยน้ำได้เหรอ
ลอยน้ำได้
เออเออเออ
ใช่ ป๋าเคยเห็นแต่ไอ้เทียนเนี่ยมันวางไว้อยู่ในแก้วใช่ป่ะ
อืมอืมแต่ก็ไม่รู้ว่ามันลอยน้ำได้
แล้วเขาก็จุดใช่ไหม มันลอยน้ำได้แต่คุณลองเทสก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวล่ม
เออ <laughs> กำลังจะมาแล้วจมหายเออไม่ได้
เอ้ยจมไม่ได้นะห้ามจมห้ามจมนับหนึ่งถ้าจมนับหนึ่ง
นับหนึ่งใหม่เออ
อ่ะก็คือเอาลอยน้ำทีนี้ไอ้เทียนเนี่ยบางทีมันจะจุดได้สักประมาณชั่วโมง
เออเออ
อ่ะคุณก็ลอยรอดูด้วยก็ได้นะนั่งดูแล้วก็พิจารณาดูอะไรอย่างเงี้ยไม่ดูก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวเราต้องมาเก็บ
อืมอืม อืม อืม อืม
พอเวลาที่เทียนดับแล้ว
อืม
หมดแล้ว
อืม
ต้องเก็บ
อืม
จริงๆจะทิ้งไว้คืนหนึ่งก็ได้แต่เช้าก็ต้องเก็บเก็บในที่นี้คือทิ้งนะ
อ่า อ่า อ่าอ่าเอาดอกไม้ไปทิ้งเอาน้ำไปเททิ้งเอาหินเก็บไว้
ต้องบอกไหมว่าทิ้งถังขยะหรือเปล่า
แล้วแต่ละเอาหาที่ทิ้งเอาอืม
เอาตามที่สบายก็คือไปทิ้งจ้าทิ้งได้
อืมหินนี่เก็บไว้อยู่
หินเก็บไว้
โอเค
อ่างเก็บไว้ไอ้ที่เปลี่ยนคือเทียน
อืม น้ำกับดอกไม้เทียน
ถูกต้อง
โอเค
นั่นแหละ
อ่า
ทำไป49 วัน
อ่าแล้วระหว่างทำก็คิดไปด้วยว่าอยากได้แบบไหนสเปคแบบไหน
ให้มันมาเรื่อยๆเดี๋ยวมันจะเริ่มเข้ามาทีละคนสองคนถ้าคนนี้ยังไม่ใช่
อ่า เออ
ก็ยังไม่ต้องหยุดทำ
อ่า
คนต่อ
ถ้าเจอใช่แล้ว
หยุดทำเลย
หยุดทำโอเค
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไม่ใช่ไป
อ่าอ่า เออ
ทีนี้ถ้าคุณก็ต้อง
ถ้า ถ้าครบ49 วันแล้วยังไม่ได้อีกนี่แสดงว่าเลือกมากเกินไปแล้ว
<laughs> ว่ะ
นะ
ใช่
ปกติไม่เคยมีใครไม่เกินนักไม่เกิน49 วันหรอก
กี่วันรู้ไหม
อืม
7 วัน
7 วันเห็นผลเลยนะ
จบนะ
<laughs> ห้าจบเออเออเพราะฉะนั้นเลือก เอาดีๆ
ถูกต้อง
อย่าเลือกเยอะ เลือกนักมักได้แร่นะเพราะฉะนั้นมีมาให้เลือกก็เลือก
อ่ะเดี๋ยวคนก็ถามเอาคุณตาโต7 วันได้แล้วแล้วอยู่ไหนล่ะทุกวันนี้
ซ่อนไว้ นะ
เขาก็มีของเขา
บังเอิญเทียนมันจมน้ำ
เข้าใจ <laughs> ก็มีไม่ได้หรอกเดี๋ยวเรตติ้งตกถ้าบอกว่ามีแฟน
ตกเรียนติดที่ตกโอเค
อ่ะจ้ะ
อันนี้ก็เป็นวิชานะที่ฝึกกันนะสำหรับคนที่เป็นคนโสดอยากมีคู่
อืม จ้ะ
นะแต่ว่าเดี๋ยวนี้สังคมมันก็ลำบากนะ
อือฮึ
เห็นไหมเดี๋ยวนี้เขาไม่สนใจไอ้อย่างไอ้เพลงอะไรนั่นน่ะ
อ๋อ
ผัวใครฉันก็จะเอาอ่ะ
เออ
ใช่ไหม
ที่เป็นที่สองเป็นที่อะไรเป็นเออรักแท้รักนี้ต้องมีสองอะไรนะอ่ะ
เออ อ่า อ่าอ่าอ่าเห็นว่าเดี๋ยวนี้
เออ
มันมีเรื่องแบบนี้เยอะคือขอให้ถูกใจของใครกูก็จะเอาอะไรเงี้ย
จ้ะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
นะ ทีนี้อาจารย์เขาก็บอกว่าเวลาดูเวลาศึกษาฮวงจุ้ยแล้วเราก็ต้องมองให้ออกว่าเรามาถกกันในด้านของวิชาการว่าเฮ้ยทำไมมันเกิดปรากฏการณ์แบบนี้หรือว่ามันมีเรื่องแบบนี้มากขึ้น
อือฮึ ค่ะ ค่ะ
เยอะขึ้น ซึ่งจริงๆในทางฮวงจุ้ยเราเนี่ยไอ้เรื่องแบบนี้ มันมีดาวที่เป็นตัวกำหนด
อือฮึ
แต่เราอะไม่รู้นะคนที่ไม่เคยเรียนก็จะไม่รู้ว่ามันมีดาวที่เป็นตัวบังคับ
อืม ค่ะ
มันคือดาวตัวเดียวกับที่ทำเหมือนช่างนั่นแหละก็คือดาวหมายเลข 4นะ
อืม ค่ะ
ซึ่งเป็นอยู่ทิศประจำทิศตะวันออกเฉียงใต้ นะครับ เราลองนึกภาพนะแล้วบ้านเราเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยแล้วเวลาเขาสร้างบ้านเนี่ยแนวบ้านมันก็จะเป็นเหนือใต้ ออกตก ใช่ไหมไม่เหนือหน้าบ้านเหนือหลังบ้านใต้
อืม
ไม่ตะวันออกก็ตะวันตกเพราะฉะนั้นมุมที่เป็นทิศตะวันออกเฉียงใต้เนี่ยส่วนใหญ่นะ ถ้าอยู่หน้าบ้านก็จะแหว่งหายกลายเป็นโรงจอดรถ
อืมอืม
ถ้าอยู่หลังบ้านไม่เป็นครัวก็จะเป็นส้วม
ห้องน้ำ
เห็นไหมเพราะฉะนั้นพอดาวสี่ที่ดาวเหวินช่างเนี่ยมันเป็นดาวเหวินช่างแล้วมันเสียหายเนี่ย มันก็เลยทำให้เกิดดอกท้อพอมันเป็นดาวดอกท้อมันก็จะเกิดปัญหาเรื่องแบบนี้เยอะๆนะนั้นอาจารย์ถึงบอกอาจารย์ไม่ได้โทษนิสัยคนแต่สภาพแวดล้อมมันทำให้คนเป็นแบบนั้น
อืม จ้ะ อ่ะ ค่ะ
แล้วยิ่งบ้านนั้นมืด
อืม
นะ ชื้น
โอ้โห
รก
ดอกท้อเบ่งบานมากป๋า
ถูกต้องนะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยทำให้มันไม่กลัวไงคนเราไม่กลัวไงอะไรเขาบอกอะไรนะแค่ขยิบตานะต้นงิ้วก็เหมือนถั่วงอก
โอ้ บะ
โอ้โหไง
โอ้
ฟังแล้วจี๊ด
เป็นไงไม่กลัวอะไรอีกแล้ว
นะ เพราะฉะนั้นวิธีแก้ไขเบื้องต้นนะเรายังทำอะไรกับมันไม่ได้นะครับถ้าใครดูอยู่แล้วมีประสบการณ์หรือมีปัญหาแบบนี้เนี่ยหนึ่งคือในทิศเนี้ยทิศตะวันออกเฉียงใต้ของบ้านเราเนี่ยโดยวัดจากกลางบ้านไปเนี่ยนะ
อืม ค่ะ
หรือเอาทั้งบ้านเลยหนึ่งทำให้มันสะอาด สว่าง โล่งเป็นระเบียบนะครับ
อืม ค่ะ
ห้องน้ำโดยพื้นฐานเลยต้องแห้งหอม
อืมค่ะ
แล้วก็ถ้าเป็นไปได้หมั่นเปิดไฟไว้ตลอด
อืม นะ
มันก็จะทำให้เรื่องแบบนี้จากหนักมันก็จะเบาลง
อืม
อันนี้ก็เป็นการเล่าให้ฟังแล้วกันเรื่องเราจะบ้านเราบอกแต่ว่าทำไมหาคู่
เออมันก็ต้องทำเคหสถานร่วมกันไปด้วยค่ะ
นะเนี่ยมันจะได้เจอคนดีๆแล้วก็คนที่เข้ามาก็จะได้เหมือนที่ตาโตบอกศีลเสมอกันนะไม่ต้องมีปัญหาให้เจ็บช้ำน้ำใจ
ค่ะ อ่าฮะ ค่ะ
อ่ะในส่วนของป๋านะวันนี้ก็มีเรื่องคุย เล็กน้อย แต่ว่าบังเอิญไปอ่านมาแล้วมีความรู้สึกว่ามันกำลังเข้ากับช่วงนี้ที่ท่านอาจารย์พยายาม ที่จะช่วยลูกศิษย์โดยการทำแซกีแล้วอย่างที่อาจารย์บอกว่ามันจะหมดในวันที่15เนี้ยอาจารย์ขอตัดล็อตไปก่อนเพื่อจะควบคุมพื้นที่แล้วก็แบ่งสรรพื้นที่ ให้มัน รู้ชัดเจนว่าตรงไหนสามารถจะทำอะไรได้บ้างนะเพราะว่าตอนนี้ ในพื้นที่ปีกจักจั่นเองมีการก่อสร้างมากขึ้น มีการสร้างสาธารณูปโภคสำหรับในการรองรับการกางเต็นท์นะอีกหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นในการก่อสร้างเหล่านี้มันจะต้องกำหนดขอบเขตและพื้นที่ อาจารย์เขาก็จะต้องเลือกพื้นที่ก่อน เพราะฉะนั้นอาจารย์อยากรู้ว่าลูกศิษย์คนไหนอยากจะทำอีกนะเขาจะได้เลือกแล้วก็กันพื้นที่ไว้ให้
อืม
คุณไม่จำเป็นต้องมาทำวันที่15ก็ได้แต่ถ้าคุณสนใจคุณรีบติดต่อคุณโอไปคุณโอเขาจะได้เตรียมไว้ให้
ค่ะ
นะ
อืม
อ่ะทีนี้มันมาเกี่ยวกับเรื่องที่ป๋าอ่านให้ฟังยังไงหรือว่ามาบอกให้ฟังยังไง คือเรื่องฮวงซุยกับเรื่องแซกีเนี่ยมันเป็นเรื่องเดียวกัน ฮวงซุยเนี่ยทำ ไว้สำหรับคนตาย แล้วมันจะส่งผลให้กับลูกหลาน
อืม
นะแต่ถ้าเป็นแซกีทำปุ๊บเราได้ตัวคนที่ทำได้ ลูกหลานคนที่มีสายเลือดกับเรานะพ่อแม่ ลูกเราพี่น้องเราก็ได้ผลเหมือนกันแต่อาจจะไม่เท่ากับเรานะเราก็จะได้เป็นหลักก่อน อันนี้คือการทำแซกีนะเพราะฉะนั้นตำราในการทำฮวงซุยกับตำราในการทำแซกีเหมือนกัน
อืม
วิธีการเลือกเหมือนกัน นะ ถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วหมาอ่านให้ฟังว่าในนี้อาจารย์สอนไว้นานแล้วหลายสิบปีเรื่อง ไม่ใช่เพิ่งพูดนะไม่ใช่เป็นเรื่องที่เราเพิ่งมาคุยกัน ตามปกตินะ เนี่ยอาจารย์บอกแล้วฮวงซุยแบ่งเป็น2อย่างฮวงซุยคนเป็นและฮวงซุยคนตายนะ โดยทั่วไปมักจะให้ความสำคัญกับฮวงซุยคนเป็น นะมากกว่า นะ แล้วก็ ฮวงซุยของบรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย มีส่วนเกี่ยวข้องกับโชคลาภหรืออนาคตของลูกหลานเช่นเดียวกับฮวงซุยของคนเป็น นะในความหมายของอาจารย์ฮวงซุยของคนเป็นก็คือแซกี นะ ในวิชาได้กล่าวไว้ว่านะครับถ้าสถานที่ที่ดีนะที่เหมาะสมทำให้เกิดพลังความเป็นมงคลเสริมชะตาชีวิต ทำให้อนาคต ดีกับลูกหลานและตนเองนะสถานที่นั้นเนี่ย จะต้องหนึ่งนะ มีภูเขาล้อมรอบทุกด้านของพื้นที่ พื้นที่นี้จะมีลักษณะอยู่ในชาม
อืม
นะ โดยเฉพาะแล้วเมื่อยืนที่หน้าหลุมหรือณตำแหน่งนั้น นะจะต้องเห็นภูเขาใหญ่อยู่ด้านหน้าแล้วภูเขาอื่นๆที่เป็นบริวารรอบๆเนี้ยมีขนาดไล่เลี่ยกัน เห็นไหมอันนี้คือพื้นที่ที่บริเวณบ้านภูเขาเป็นแบบนี้
ค่ะ
ที่อาจารย์เรียกว่า10เต๋าหัวใจสวรรค์เวลาเรายืนอยู่ปุ๊บเราจะเห็นภูเขาทุกๆด้าน
อืม
ใกล้ไกลพอๆกัน
ค่ะ
นี่อันนี้คือข้อที่ 1 นะ
อืมฮึ
ลักษณะภูเขาที่ดีต่อไปนะครับ เนี่ยจะต้องมีความเป็นระเบียบสมดุลไม่สูงต่ำแตกต่างกันมากนัก ควรจะมีลักษณะคดเคี้ยวหมายถึงว่ามันก็จะต้องโค้งไปโค้งมาไม่ใช่เป็นภูเขาที่เป็นทื่อๆตรงๆนะ ภูเขาที่ดีเนี่ยที่จะทำสถานที่ดีต้องมีกระแสน้ำไหลมารวมตัวกันเป็นร่องน้ำเป็นทางน้ำหรือเป็นแม่น้ำมาบรรจบบริเวณ หน้าหรือ ทางผ่านที่เป็นสุสานอันนี้ก็คือสายน้ำที่ข้างหลังแล้วก็อ้อมผ่านไป
อืม ค่ะ
นี่อันนี้คือ สุสานที่ดีนะ แล้วที่สำคัญบริเวณนั้นจะต้องไม่รกร้างแห้งแล้ง ควรเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์เขียวขจีแสดงถึงความมีพลังนะที่เป็นมงคลตลอดเวลา นี่อันนี้
อืม
ข้อใหญ่ๆเลยเห็นไหม
ค่ะ
เนี่ยมันก็คือเรื่องที่มันสอดคล้องกันกับสิ่งที่ท่านอาจารย์พยายามทำให้พวกเรานะไม่ได้อาจารย์เขาหยิบยกเอาขึ้นมาเฉพาะหน้านะมันเป็นตำราที่อาจารย์สอนมาหลายสิบปีแล้ว
เขียนมานานแล้ว
ใช่ใช่มันเป็นเรื่อง ที่บางทีเนี่ยมันถึงเวลามันก็ถึงจะมานะครับ
ค่ะ
ทีนี้มันเป็นจังหวะเวลาที่มันจะมาแล้วก่อนที่มันจะหมดเวลาเนี่ยใครมีโอกาสป๋าอยากให้ขวนขวายไว้นะพลาดแล้วพลาดเลยนะ
อืมอืมค่ะวันนี้ก็ได้สาระและความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิชาของอาจารย์หม่า
อืม อืม อืม
ตามนี้ทีนี้เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในข้างแรมเนี่ยก็คือวันแรม
อืม 15 ค่ำเพราะว่าเดือนนี้โชคดีว่ามีแรม15ค่ำ
15 ค่ำ ค่ะ
นะงั้นเราก็จะมาเจอกัน
อืมค่ะ
นะ เป็นคืนวันเสาร์
งั้นก็ ใช่แล้ว
นะโอเค
ซึ่งก็จะมีฮวงจุ้ยสัญจรในวันรุ่งขึ้น
ใช่ใช่ในวันในเช้าวันอาทิตย์เราก็จะมีฮวงจุ้ยสัญจร
เวลา ใช่
นะเพราะฉะนั้นคนที่มาฝึกวิชาในคืนวันเสาร์นี่ก็จะได้2เด้งไปนะ
อืม
ก็คือได้ไปฮวงจุ้ยสัญจรด้วย
ค่ะก็แจ้งทางฝั่ง reception เข้าไว้และในส่วนคนข้างนอกว่าจะมา
ว่า ฮวงจุ้ยสัญจรนะของวันอาทิตย์นี้นะครับก็ลงทะเบียนนะทาง LINE นะครับ add ไลน์ ID ป๋าไปนะ 0615194156
ค่ะ
นะครับพอ add ไลน์แล้วก็พิมพ์ชื่อมานะครับมา1ไลน์ได้2ชื่อ
อืม
ไฮไลท์ของฮวงจุ้ยสัญจรของสัปดาห์ นี้นะครับก็คือเราจะเปิดบ้านฮวงจุ้ยอาจารย์หม่า1689 ให้ทุกคนได้เข้าไปชมนะ
อืม ค่ะ
ไปดูวิธีการตกแต่งไปดูวิธีการออกแบบ
อืม
จะได้เข้าใจฮวงจุ้ยมากยิ่งขึ้น
ค่ะวันนี้เราสองคนก็ลาไปก่อนฝันดีค่ะ
ได้ สวัสดีครับ